มนุษย์ทุกคนเกิดมาล้วนต้องตาย คือปลายทางชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คำถามคือหลังหัวใจสิ้นสุดการเต้นครั้งสุดท้าย มันเกิดอะไรขึ้นกับจิตใต้สำนึกของเรา กับเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ขโมยผู้ป่วยโคม่าจากโรงพยาบาล มาทดลองพิสูจน์การมีอยู่ของโลกหลังความตาย และไขข้อสงสัยที่เมื่อลมหายใจสุดท้ายของชีวิตหมดลง ภาพนั้นจะดับมืดไปสู่ห้วงอนันตกาลหรือจิตวิญญาณจะได้รับอิสรภาพเป็นความเป็นนิรันดร์นี่คือสิ่งที่มวลมนุษยชาติไม่เคยรู้คำตอบวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง Labolatory Conditions เป็นหนังปี 2017 เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
Oh my God. Oh my God.
เบื่อไหมเวลาดูหนังและภาพไม่ชัดเจอโฆษณามากวนใจ ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้ชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ID Line เท่านั้น การันตีได้ผู้ใช้งานมาแล้วมากกว่า 250,000 account สำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการลุ้นรับรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม event theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆ ที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้าและมีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย NF Theater เปิดเรื่องมาที่ด็อกเตอร์เอมมาฮอลโลเวย์กำลังเดินตรวจตราคนไข้ในวอร์ดตามปกติ แต่เมื่อมาถึงเตียงของจอร์จล็อกวูดชายชราที่ป่วยใกล้ตาย กลับพบว่าเขาหายตัวไปอย่างลึกลับ จึงออกไปสอบถามพยาบาลข้างนอก ก่อนพบว่าพวกเธอไม่รู้เรื่องแม้แต่น้อย และเพิ่งเข้าไปตรวจเยี่ยวมาเมื่อครู่นี้เอง ดังนั้นจึงแทบเป็นไปไม่ได้ ที่เขาจะเดินออกไปโดยที่เราไม่ทันสังเกตเห็น ทั้งหมดสับสนอย่างมากเพราะล็อกวูดอยู่ในอาการโคม่าซึ่งต้องใช้การดูแลแบบประคับประคอง เขาไม่มีทั้งครอบครัวและประกันชีวิตจึงไม่น่าจะมีแรงจูงใจใดๆที่จะหนีออกไปจากที่นี่ และเมื่อลองติดต่อไปที่ห้องดับจิตกลับพบว่าไม่มีศพที่ถูกเคลื่อนย้ายไปที่นั่นซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือเมื่อโทรถามที่สถานสงเคราะห์ซึ่งเป็นต้นทางที่ส่งตัวล็อกวูดมารักษา ก็ดันได้รับแจ้งว่าพวกเขาไม่ได้ส่งรถมารับตัวล็อกวูดแต่อย่างใดชี้ชัดได้เห็นว่าเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เอ็มม่าจึงสั่งให้ลูกน้องรีบหาตัวเขาไว้เจอโดยด่วน จากนั้นเอมม่าออกมาพ่นควันระบายความเครียดเวลาเดียวกันรถพยาบาลคันหนึ่งก็ขับออกไปโดยไม่ยอมบอกกล่าวเธอจึงรีบสะกดรอยตามไปติดๆในใจก็คิดดีไม่ได้เลยว่านี่อาจเกี่ยวพันกับการลักลอบค้ามนุษย์และนำอวัยวะของคนไข้ไปขายในตลาดมืดโดยหลังตามมาได้สักพักรถพยาบาลก็มาจอดอยู่ในที่ที่คล้ายกับโรงงานเอมม่าไม่รอช้าและแฝงตัวเข้าไปสอดส่องข้างในซึ่งนำพาไปสู่ห้องทดลองขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยนักวิทยาศาสตร์หัวกะทิจำนวนหนึ่งเจ้าหน้าที่รับบินที่สังเกตเห็นหญิงแปลกหน้าจึงเอ่ยถามทุกคนว่ามีใครรู้จักเธอไหมและเมื่อคำตอบคือไม่แดนเข้าไปเตือนว่านี่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลรับบินเสริมว่าพวกเรากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตการทดลองที่อันตรายดังนั้นจึงต้องขอความกรุณาให้ออกไปเดี๋ยวนี้แต่เอมม่ารั้นที่จะอยู่ต่อก่อนตำหนิว่าพวกเขาลักลอบพาตัวคนไข้ออกมาโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งหากไม่ยอมคืนล็อกวูดมาให้เธอจะแจ้งเรื่องนี้กับตำรวจรวมถึงประธานบัณฑิตสาขาประสาทวิทยาให้ทราบโดยทั่วกันแต่แล้วผู้ที่ดำรงตำแหน่งนั้นก็ได้ก้าวออกมาเธอมีชื่อว่ามาจอรีพร้อมแนะนำอีกบทบาทหนึ่งให้เธอรู้ว่าตัวเองคือหัวหน้าหน่วยของทีมนี้โดยร็อบบินก็อธิบายถึงสาเหตุที่เขานำคนไข้ของเธอมาได้บอกว่าพวกเราได้สร้างห้องนิรภัยนี้ขึ้นซึ่งฝังอุปกรณ์ตรวจจับทุกประเภทเช่นความดันอากาศการเคลื่อนไหวเซ็นเซอร์แสงอัลตราไวโอเลตอินฟราเรดสเปกตรัมทั้งหมดรวมถึงอุณหภูมิตั้งแต่1 ถึง 100 องศาเซลเซียสแม่เหล็กไฟฟ้าในระดับควอนตัมซึ่งจะสร้างเครือข่ายอะตอมที่มีความหนา1อนุภาคดังนั้นหากมีสิ่งใดอยู่ในห้องนี้ทั้งสิ่งที่ตาเห็นหรือมองไม่เห็นเราก็จะตรวจจับและรับรู้ได้ในทันทีแต่เอมม่าบอกว่าแล้วไงเพราะนี่ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากรู้และเธอมาที่นี่เพื่อพาตัวคนไข้กลับไปก็เท่านั้นมาจอรี่จึงบอกว่าล็อกวูดคือชิ้นส่วนหลักในการทดลองนี้เพราะสิ่งที่พวกเราทำอยู่คือไขข้อข้องใจของมวลมนุษยชาติที่มีมาช้านานนั่นก็คือพิสูจน์การมีอยู่ของวิญญาณแม้ว่าวิทยาศาสตร์และเรื่องลี้ลับจะอยู่ขั้วตรงข้ามกันมาตลอดแต่ก็ใช่ว่าพวกเราจะเพิกเฉยต่อเรื่องราวเหล่านี้ด้วยความหวังว่าสักวันจะไขความกระจ่างให้ได้เพื่อพิสูจน์ว่าโลกหลังความตายมีจริงหรือไม่ทำเอาเอมม่าที่ได้ยินถึงกับตกใจพร้อมกับตราหน้าว่าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่มันผิดศีลธรรมเพราะขโมยศพออกมาโดยที่ตัวผู้ตายไม่ยินยอมแต่อีกฝ่ายแย้งว่าล็อกวูดจึงมีชีวิตอยู่เวลาเดียวกันผู้ช่วยอลิสก็เข็นร่างคนไข้เข้ามาเอมม่าที่เห็นสภาพผู้ป่วยของเธอบอกว่าเราจำเป็นต้องพาเขากลับไปในห้อง ICU โดยด่วนมาจอรี่หยิบรายงานขึ้นมาอ่านโดยบอกว่าจอร์จล็อกวูดในวัย 73 ปีมีประวัติที่ไม่สู้ดีนักมีภาวะความดันเลือดพอท่านสูงตับแข็งอันเป็นผลมาจากการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปมีอาการท้องบวมและดีซ่านอีกทั้งผลพวงจากโรคหลอดเลือดในสมองแตกที่ผ่านมา คาดว่าเขาคงอยู่ได้ไม่พ้นคืนนี้ทั้งตัวของล็อกวูดเองก็ตกลงทำสัญญา DNR ไว้แล้วด้วยหรือก็คือคำสั่งปฏิเสธการกู้ชีพและต้องการจากไปอย่างสงบเอมม่าบอกก็มันไม่ได้ครอบคลุมไปถึงการทดลองมาจอรี่แย้งว่าคิดให้ดีๆเพราะหากส่งตัวเขากลับไปที่โรงพยาบาลก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งตัวภาระที่พวกคุณต้องรับผิดชอบนอนเป็นผักไร้ค่าอยู่บนเตียงไปวันๆทั้งๆที่งานพวกคุณก็ล้นมือมากพออยู่แล้วแต่หากเขาอยู่ที่นี่การตายของล็อกวูดจะมีความหมายต่อคนนับล้านอย่างแน่นอนท้ายที่สุดเอมม่าจึงคล้อยตามและเห็นดีด้วยเป็นผลให้ร่างของชายชราถูกเคลื่อนย้ายไปในห้องทดลองและเจ้าหน้าที่ก็เปิดระบบตรวจจับทุกประเภทก่อนมานั่งสุมหัวอยู่หน้าจอมอนิเตอร์เพื่อเฝ้ารอให้สัญญาณชีพดับลงร็อบบินบอกว่าตนอยากรู้เหลือเกินว่าวินาทีที่ความตายมาถึงวิญญาณจะหลุดออกจากร่างทีเดียวเลยหรือว่าจะค่อยๆแตกสลายเหมือนกับเม็ดทรายแต่พูดยังไม่ทันจบดีร่างของล็อกวูดก็กระตุกขึ้นมาชี้ให้เห็นว่าการบาดเจ็บที่สมองได้กำเริบขึ้นอีกครั้งทุกคนจึงจับตาดูและเฝ้ารอให้เขาตายซึ่งใช้เวลาเพียงไม่นานลมหายใจสุดท้ายก็ดับวูบลงและหลังจากร่างแน่นิ่งเพียงครู่เดียวร็อบบินก็พบว่าน้ำหนักของล็อกวูดลดลงเล็กน้อยและจู่ๆวิญญาณของผู้ตายก็หลุดออกจากร่างเสมือนหมอกควันสร้างความตื่นกลัวแก่เอมม่าที่ยืนจ้องอยู่ไกลๆเมื่อมาจอรี่ถามว่าจะเห็นอะไรอีกฝ่ายก็ชี้ให้ดูว่าวิญญาณของล็อกวูดอยู่ตรงนั้นเขาล่องลอยไปทั่วห้องแล้วรู้สึกสับสนพยายามที่จะหนีออกมาแต่ก็ทำไม่ได้มันเหมือนเขากำลังทุกข์ทรมานและหวาดกลัวบางสิ่งแต่แทนที่ทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่เธอพูดกลับไม่มีใครที่มองเห็นวิญญาณเหมือนเธอเลยและกล่าวหาว่าเอมม่ากูเรื่องขึ้นมาเพราะเธอก็ไม่เห็นด้วยกับการทดลองนี้ตั้งแต่แรกดังนั้นจึงไม่แปลกที่เธอจะแสดงละครเพื่อเอาคืนพวกเขาทำให้เอมม่าหัวเสียและเดินออกมาข้างนอกขณะร็อบบินตามมาถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหญิงสาวตวาดใส่ว่าคุณคิดว่าฉันกำลังโกหกอยู่ใช่ไหมอีกฝ่ายบอกก็มันก็น่าคิดอยู่หรอกเพราะว่าก่อนหน้านี้จะพยายามขัดขวางการทดลองของพวกเราและมันเป็นเรื่องยากที่เราจะเชื่อว่าดวงตาของคุณมีความพิเศษกว่าคนอื่น ด้านของแดนที่ส่องดูในห้องและพบความผิดปกติจึงออกมาตามร็อบบินให้เข้าไปตรวจสอบบนหน้าจอเผยเห็นพลังงานบางอย่างที่พยายามกระทุ้งเข้ามาในห้องทั้งๆที่หากมีวิญญาณอยู่จริงก็น่าจะเห็นการเคลื่อนไหวจากด้านในออกไปข้างนอกทำให้ทั้งสามยิ่งสับสนมากกว่าเดิมส่วนเอมม่าที่มองดูล็อกวูดด้วยความสงสารพบว่าอีกฝ่ายก็มองเห็นเธอเช่นกันและขอร้องให้ช่วยปลดปล่อยเขาทีเนื่องจากหวาดกลัวให้กับบางสิ่งที่พยายามพังเข้ามา ขณะร็อบบินตรวจพบว่าก้อนพลังงานนั้นมีขนาดใหญ่พอๆกับห้องนี้มาจอรี่จึงคาดว่ามันอาจเป็นหัตถ์ของพระเจ้าที่ยื่นลงมาเพื่อรวบรวมดวงวิญญาณเอมม่าปฏิเสธและบอกก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนว่าเขาหวาดกลัวบางอย่างที่คลืบคลานอยู่ข้างนอกพอพูดจบเธอก็วิ่งไปที่แผงควบคุมไฟฟ้าและพยายามทำให้มันลัดวงจรได้หวังปลดปล่อยวิญญาณของล็อกวูดที่เป็นอิสระแต่แล้วเมื่อไฟดับลงจู่ๆประกายแสงจากฟ้าได้สาดส่องลงมาแล้วดูดเอาวิญญาณของล็อกวูดขึ้นไปสู่สวงสวรรค์จากนั้นไฟก็กลับมาติดดังเดิมขณะแดนพาเอมม่าออกมาพูดคุยส่วนตัวและกล่าวขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่เคยรู้มาก่อนนะมาจอรีจะลักลอบขโมยคนไข้ออกมาทำเรื่องที่ผิดศีลธรรมแบบนี้อีกฝ่ายบอกว่าลืมเรื่องนั้นไปเถอะเพราะการทดลองของมาจอรีได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าวิญญาณมีจริงจากนั้นทั้งคู่ก็กลับไปข้างในโดยตอนนี้ร็อบบินพบว่ามีคลื่นบางอย่างที่แทรกแซงอยู่ในห้องอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความวุ่นวายกำลังแสดงตัวออกมาโดยแดนก็สัมผัสได้เช่นกันและทั้งคู่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ภายในนั้นมันอัดแน่นไปด้วยความชั่วร้ายแต่แล้วมาจอรี่ก็ขอให้ร็อบบินเปิดประตูทว่าอีกฝ่ายลังเลและหันไปถามเอมมาว่าคุณเห็นอะไรในนั้นไหมโดยตัวของผู้ที่ถูกถามไม่ได้ตอบอะไรแต่กลับช็อกสุดขีดให้กับภาพเบื้องหน้าเพราะสิ่งที่เธอเห็นคือเหล่าปีศาจได้ก้าวข้ามโลกของมันมาสู่โลกมนุษย์ได้เช่นกันชี้ให้เห็นว่านอกเหนือจากแสงแห่งสว่างก็ยังมีพลังชั่วร้ายบางอย่างที่จะดักจับตัวเราไว้หากคนคนนั้นไม่คู่ควรที่จะขึ้นไปสู่ดินแดนแห่งความสงบสุขขณะร็อบบินถามเอมม่าซ้ำๆว่าจะเห็นอะไรไหมเด็กหญิงที่อุ้มทารกก็ได้ส่งสัญญาณให้เธอเก็บเป็นความลับเอมม่าจึงตอบกลับไปว่าไม่มีอะไรอยู่ในนั้นก่อนกระซิบแผ่วเบากับตัวเองว่ามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้แล้วนางก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดนางก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าคำถามสากลข้อหนึ่งของชีวิตคือเรามาจากไหนและจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราตายไปดังนั้นจึงมีความเชื่อเกี่ยวกับความตายในแต่ละศาสนามีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปแต่ปลายทางนั้นก็มักนำไปสู่คำถามเดียวกันนั่นก็คือโลกหลังความตายมีจริงหรือไม่และการทดลองที่เกิดขึ้นกับล็อกวูดได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเมื่อลมหายใจสุดท้ายดับลงมีสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วรอเราอยู่ซึ่งอาจเป็นศาลยุติธรรมชั้นสุดท้ายที่จะตัดสินว่าระหว่างที่เราดำรงอยู่บนโลกมนุษย์ศีลธรรมเข้ามามีบทบาทอย่างไรกับชีวิตเราบ้างเราตระหนักและปฏิบัติเช่นใดกับมันแม้ว่าศาลตั้งต้นบนโลกอาจไม่ยุติธรรมพอเพราะสิ่งล่อตาล่อใจมันเย้ายวนและบิดเบือนได้แต่สิ่งสำคัญที่หลายคนมองข้ามมันไปก็คือฟ้ามีตา และกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองในวันที่สมควรได้รับมันซึ่งมีหลายคนในห้องทดลองที่มีความก้ำกึ่งอยู่มาเพราะเรามองเห็นพวกเขาเพียงแค่แง่มุมเดียวไม่รู้จุดประสงค์ภายในใจที่แท้จริงเพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่กลับกรอกไปมาโลเลและคาดเดาไม่ได้เช่นเดียวกับด็อกเตอร์เอมมาแม้มีจิตใจที่โอบอ้อมอารีแต่ก็กลับมีความอาฆาตพยาบาทแฝงอยู่ในนั้นนี่คือการผสมผสานระหว่างทัศนคติสองขั้วดังนั้นจึงฟันธงไม่ได้ว่าเธอเป็นคนดี 100% หรือไม่เพราะเฉดสีที่ตรงกับมนุษย์มากที่สุดไม่ใช่ขาวหรือดำแต่อยู่ระหว่างกึ่งกลางนั่นก็คือสีเทาและในท้ายที่สุดก็ไม่อาจมีใครรู้ได้ว่าศาลยุติธรรมชั้นสุดท้ายจะตัดสินเธอยังไง หากพูดถึงเรื่องโลกหลังความตายงานวิจัยครึ่งศตวรรษของจิตแพทย์นามว่าบรูซเกซันที่ได้ติดตามและพูดคุยกับผู้ผ่านประสบการณ์ตายและฟื้นจำนวนหลายพันคนซึ่งก็พบว่าคำตอบนั้นแตกต่างและไม่ตายตัวแต่ที่กล่าวได้เกือบจะแน่นอนอย่างหนึ่งคือการรับรู้ของเราไม่ได้ดับวูบไปเหมือนใครปิดสวิตช์ในทันทีแต่จิตใต้สำนึกของเราจะยังคงดำเนินต่อไปและเมื่อวิญญาณได้ผ่านพ้นร่างกายไปแล้วเราก็ไม่อาจรู้ได้ว่ากำลังจะเดินทางไปไหนและไปในฐานะอะไรไม่มีใครสักคนนิยามได้ชัดๆว่าตัวตนของพวกเรามันคืออะไรกันแน่เพราะว่าความน่าสนใจไม่ได้อยู่ที่นิยามแต่อยู่ที่สำนึกรู้ยามพ้นร่างกายต่างหากเพราะมันไม่เพียงดำเนินต่อไปแต่หลายคนยืนยันว่าสามารถรับรู้ได้กระจ่างอย่างที่พวกเขาไม่สามารถรับรู้เช่นนั้นได้ในยามมีชีวิต แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Laboratory Condition ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 7.2 คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ